ที่นำพาคนบางคนไป ด้วยคำว่า ครอบครัวใหม่ ด้วยคำว่าสังคมใหม่ด้วยคำว่าเพื่อนใหม่ ทำให้เพื่อนหลายๆคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต้องแยกย้ายกันไปเติบโตเพื่อนบางคน หายไปทั้งที่ยังติดต่อได้แต่บางคนหายไปโดยที่ไม่มีวี่แววติดต่อกันอีกเลยนะครับ ผมขอมอบบทเพลงนี้ให้ ทุกๆคน ที่มากับเพื่อนขอให้เก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความสุขนี้เอาไว้ให้นานนะครับทุกๆคนอยากอยู่กับเพื่อนไปตลอดกาลเลยแต่วันหนึ่งภาระหน้าที่สังคมครอบครัวก็นำพาพวกเขาไปบางคนจากกันด้วยความเป็นบางคนโชคร้ายจากกันด้วยความตายนะ เพื่อนที่เคยสนิทกันมากๆพอไม่เจอกันนานเข้าก็กลายเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันไปแต่นี่แหละเสน่ห์ของการเดินทางในชีวิตเพราะบ่อยครั้งเหมือนกันคนแปลกหน้าเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ๆกับเราผมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเปลี่ยนผันไปตามวิถีนะครับ ฉันเดินทางมาไกลจากจุดหนึ่งด้วยความฝันที่พัดพามา ด้วยวันเวลาที่คอยนำทางให้ตัวฉันพบเจอสิ่งใหม่ ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนอยู่มากมายและคนทั้งหลายรอบกายข้างเคียง มีความทรงจำที่กลายเป็นเพียงช่วงชีวิตในช่วงวัยหนึ่ง ฉันเคยได้ยินคนหนึ่งบอกไว้ว่าในทุกการเติบโต คนที่เคยมีเพื่อนอยู่มาโคจะเริ่มหล่นหายไปทีละคน ไม่มีใครใดที่อยู่กับเราได้เสมอทุกช่วงเวลา วันหนึ่งทุกคนต่างออกตามหาความหมายของตัวเขาเอง ด้วยความฝัน พัดพา ไปด้วยถนนหนทางต่างกัน ในบางครั้งต้องแยกทางเพื่อไปพบเจอเรื่องราวใหม่ ด้วยความห่างไกลทำให้หลายครั้งเราต่างลงและลืมกันไป ด้วยความที่เจอกับสิ่งใหม่อีกหลายทำให้บ่อยครั้งหลงลืมสิ่งเก่า เรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยกันยิ่งนานวันยิ่งสั้นลงไป สถานที่เดิมที่เคยมีความหมายก็กลับกลายเป็นเพียงที่หนึ่ง อย่างที่คน ได้พูดกันว่าในทุกการเปลี่ยนแปลง จะมีคนแปลกหน้ามาแทน คนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราเคยรักเมื่อพอห่างหาย ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ขอส่งบทเพลงนี้แทนความคิดถึงถึงเพื่อนทุกๆคนนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในชีวิตของกัน เราคิดถึงพวกเขาไม่ต่างกันเลยเราอยากเติบโตไปพร้อมกันกับพวกเขานะครับ ถ้าวันหนึ่ง เรามีโอกาสได้พบเจอกันอีกหวังว่าเพื่อนจะนำเรื่องราวเก่าๆหรือการเดินทางใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่เจอกันอีกเลยขอให้เก็บเรื่องราวต่างๆไว้ในสถานที่เก่าๆเผื่อว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเดินผ่านไปทางนั้นจะได้รู้ว่าช่วงวัยของเรามันสุดมันมีความสุขแค่ไหน ยินดีที่ได้พบกับเพื่อนทุกคนยินดีที่ได้รักยินดีที่ได้ลา ยินดีที่ได้พบกันครับ อย่างที่คน เขาพูดกันว่าในทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้ง คนที่เราเคยรักเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ให้ช่วงวัยหนึ่งสุขใจเพียงไหนพอผ่านอีกวัยก็ต้องแยกทาง เพื่อเดินไปตามเส้นทางความฝันที่ต่างกันไปของใครของมัน ให้ความทรงจำเป็นเพียงความหลังที่ตอกย้ำว่าเราเคยเจอ เราเคยร่วมทางเราเคยได้เดินด้วยกันมาในช่วงวัยหนึ่ง และสุดท้ายถ้ามีวันใดเราได้เวียนมาพบกันอีกที ก็แค่หวัง ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเล่าให้กันฟัง หรือหากไม่พบ ไม่เจอ อีกครั้งงั้นเก็บกันไว้ในใจยังเคย เก็บความทรงจำเอาไว้ที่แห่งเดิมเพื่อผ่านมาเจอจะคิดถึงกัน พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของคนทุกคน พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลา ต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของคนทุกคน เปลี่ยนผันไปตามวิถีครับ จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลก ที่สดใส สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้เพื่อให้เราพบกับสิ่งนานา เราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่ว่างอยู่รายล้อม บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอมเราต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคน คือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทางจงรักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ มีแค่ไหน ไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองไปรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงเท่านี้เราจะสุขใจ ถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิดอย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกล ย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกล ทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องราว บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราแต่บางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลัง ความสุขล้นนับพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมี ที่ได้เคยทำให้นึกถึงที่ได้เคย คำหนึ่งพวกเราควรจึงเก็บไว้ในใจ บนโลกนี้ที่เราเกิดมามันเต็มไปด้วยสิ่งที่คู่ขนาน และมันมีคนอยู่สองประเภทนะหนึ่ง คือคนที่เกิดมาโดยที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมหมด มีครอบครัวมีคนรอบข้างคอย support ตั้งแต่เด็กจนโต แล้วคนประเภทที่สองคือคนที่เกิดมาโดยที่ไม่มีอะไรเลย อยู่กับคำว่าอดทนอยู่กับคำว่าดิ้นรนมาตั้งแต่เกิดจนตอนนี้ แต่ถ้าเราพูดอย่างนี้เปรียบเทียบอย่างนี้มันจะดูขี้แพ้จนเกินไปเพราะหลายๆคนที่เขาเกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่างที่ครอบครัวเตรียมมาให้แน่นอนเขาก็เกิดมาบนความคาดหวังที่มันสูงตาม บ่อยครั้งในแต่ละช่วงการเดินทางของชีวิตมันจะมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่คอยมา ชี้ข้อเสนอให้เราไอ้หนูหนุ่ม เอ็งลองเดินทางสายนี้ดูลองทำอาชีพนี้ดู ลองไปทางนี้ดูมีผู้คนมากมายเลยที่ประสบความสำเร็จจากมันย้อนกลับมาที่ข้อที่2นะครับหลายๆคนเกิดมาโดยที่ไม่มีช้อยให้เลือกมากมายขนาดนั้นเราเกิดมาโดยที่ไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียเช่นกัน
สวนต้นมานำ ฮะ มาสวนต้นมานำ
มันทำให้หลายคนยอมที่จะไปตามที่เขาบอกเพราะว่าเราอยากลองประสบความสำเร็จมั่ง
ตีคิงบ่ได้หรอวะติ
คนที่บอกทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออุดมการณ์คือคนที่เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างและไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วครับ คนทุกคนตอนเนี้ยที่ เกิดมาโดยที่ไม่มีอะไรยังดิ้นรนกัดก้อนเกลือกันเต็มอยู่หมดเลยแต่ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกกับเราทุกคนว่าไม่ว่าจะรวยหรือจนไม่ว่าจะมีหรือไม่มีนะ ไม่ว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่หรือไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักถ้ามีเวลาสักนิดหนึ่งช่วยหวนกลับมาทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากทำ ช่วยหวนกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากอยู่ ถึงมันจะไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่กับมันสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้หล่อเลี้ยงจิตใจของเราได้ไปต่อได้ เงินหล่อเลี้ยงชีวิตนะ แต่สิ่งที่เรียกว่าความสุขมันหล่อเลี้ยงจิตใจของเราสุดท้ายท้ายที่สุดของบทเพลงนี้ผมขอมอบให้ทุกๆคนนะครับที่กำลังหลงทิศหลงทางอยู่ ถ้ามีเวลาว่างสักนิดหนึ่ง กลับมาทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากทำนะครับท้ายที่สุดแล้วทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขการบ้านข้อสุดท้ายคือใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่มีกำหนดส่งนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับโลกใบนี้ครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครองทุกอย่างครับ ถึงต่อให้คน มากมายบัญญัติเอาไว้ว่าทำอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้นเพราะถ้าเรามา แต่ตัวเราควรจะเดินให้สุดถนน มันไม่มีใคร สักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงามแต่หากถนน เส้น ใด ที่ลองเดินไปแล้วใจมันเจ็บช้ำก็ควรเปลี่ยนเส้นทางในตอนที่เรายังพอมีแรง อย่าผูกมัน ตัวเองไว้ อยู่กับอะไรที่มันทิ่มแทงเพราะเมื่อที่เราสิ้นแรงเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ถึงต่อให้ใคร เกิดมาบนสิ่งใดกัน แต่เมื่อพอถึงวันทุกคนล้วนแล้วแต่ส่งคืน มันไม่มีใครเอาไปติดตัว และคนทั้งหลายต่างก็ต้องลืม แม้แต่ความฝันที่เรามีมากมายก็จะถูกกลืนกับคืนสู่ดิน จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราจงเป็นหนึ่งคนยามเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม เราทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือ ให้แก่ความหลังที่มันงดงาม ผมขอให้คุณจงเป็นหนึ่งคนถ้าต้องแก่ชรา มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่คุณได้หลงลืม คุณทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือ ให้แก่ความหลังที่มันงดงาม อยู่อย่างนั้น ขอบคุณครับ มันยากที่จะเอ่ยคำลากันนะครับ แต่สัญญาเราจะกลับมาพบกันใหม่ เมื่อที่เราคิดถึงกันอีกครั้งมากพอนะครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนครับ คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย อย่างชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ดอกไม้แต่ละอย่างเกิดและเติบโตสวยงามในฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไปของใครของมันนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับโลกใบนี้ ขอให้พบเจอทุกสิ่งอย่างที่มนุษย์เรานิยามว่าความสุข ดีใจที่ได้ร้องเพลงให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอมอบบทเพลงนี้ให้โดยเฉพาะบุคคลผู้ที่กำลังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ อย่าเสียใจนะครับ ที่เราไม่เหมือน